สองภาษากายที่จะบอกว่า คนที่คุณคุยอยู่เขาชอบคุณ สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำ อันนี้นะครับจะเป็นการที่เราคุยกันตัวต่อตัวนะครับเวลามาเจอเดทกันนะครับ สมมุติว่านั่งตรงข้ามกันนะครับ แล้วถ้าเกิดวันนี้นะครับมันมีแก้วน้ำอยู่ตรงหน้าเขานะครับ แล้วเขาเอาแก้วน้ำนั้นออกนะครับ หรือมีจานอยู่ตรงหน้านะครับ แล้วเขาเอาจานนั้นออก หรือมีสิ่งกีดขวางหรือเป็นแจกันดอกไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วเขาเลื่อนตรงนั้นออกนะครับ แสดงว่าเขาชอบคุณนะครับ เพราะว่าเขาไม่อยากให้มีอะไรนะครับ ที่มาปิดกั้นนะครับ ขวางกั้นระหว่างคุณกับเขานะครับ แต่ถ้าเกิดเขาทำตรงข้ามนะครับ เช่นคุยคุณคุยคุณอยู่นะครับ เอาแก้วน้ำนะครับมาตั้งระหว่างนะครับ หรือเอาแจกันดอกไม้มาตั้งระหว่างนะครับ แบบนี้เขาไม่ค่อยอินกับคุณนะครับ เขาอยากจะหาอะไรมาปิดกั้นระหว่างคุณกับเขานะครับ วิธีการสังเกตที่สองนะครับคือให้เราดูนะครับว่ามือถือเขานะครับ ถ้าเกิดเขาอินกับคุณมากๆนะครับ เขาจะเก็บมือถือนะครับ ปิดมือปิดเสียงเลยนะครับ แล้วก็ หรือว่าเปิดสั่นนะครับ แต่ว่าจะไม่เอาไว้ไม่ไว้บนโต๊ะนะครับ จะเอาใส่กระเป๋าเขาหรือว่าเอาไว้ข้างๆนะครับ โดยที่จะไม่ให้อยู่ในระดับสายตานะครับ แบบนี้แสดงว่าเขาอยากจะให้ความสนใจของเขากับคุณเต็มที่ แต่ถ้าเกิดเขาเอามือถือไว้บนโต๊ะนะครับ คว่ำหน้าก็ยังโอเค ถือว่าให้ความสนใจคุณระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดหงายไว้เลยนะครับ แสดงว่าเขาไม่ค่อยอินกับคุณเท่าไหร่ เขาเห็นโทรศัพท์สำคัญกว่านะครับ
สำหรับใครนะครับที่ความสัมพันธ์เริ่มเสื่อม หรือความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนผมแนะนำให้ลงนะครับ Dark Game เป็นจิตวิทยาสายดำนะครับที่จะทำให้เขาคลั่งรักคุณไปตลอดชีวิต ขาดคุณไปแล้วเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมว ขาดคุณไปแล้วเขาจะคิดฆ่าตัวตาย วันนี้นะครับอย่าปล่อยให้ไข้หวัดเป็นมะเร็งครับ ถ้าเกิดเขาไปเจอคนที่เขาถูกใจนะครับ คุณอาจจะไม่เห็นเขาอีกตลอดชีวิต ใครสนใจนะครับ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ครูนะครับ หรือทักมาทางข้อความเป็นกำลังใจทุกคนครับ สวัสดีครับ